ไอสัตว์เบื่อยังวะ เอ้ย
ไม่หาอะไรทำมึงอะ
เต้นสิรออะไร
Con los terroristas.
สวัสดีครับวันนี้ทีมงานมินิไทเกอร์นะครับจะมาทำคลิปประจำวันนะครับ ที่น้องในเฟซคอมเมนต์มาเยอะมากครับผมที่ผมโพสต์ไปว่ามีคำถามอะไรก็เอ้ยอยากทำอะไรก็เม้นบอกนะครับ พร้อมยัง
ไป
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 เดี๋ยวกูยังไม่พร้อม
คอมเมนต์แรกนะครับ ถอดเสื้อไปซื้อบัตรกาลิน่าในเซเว่นโอ้จิ๊บจิ๊บโอ้เดี๋ยวเรามาสุ่มกันว่าใครได้ไปซื้อ
มาครับ
มึงถ่ายเลย
ตันขึ้นมามึงขึ้นมา
อยู่เนี่ยเลย
1 2 3
เอาอันไหนที
โอ้ยไม่ต้องไปซื้อ
ผู้โชคดีครับผมผู้โชคดีนะโอ้
จำหน้าไว้ด้วยจำหน้าไว้ด้วย
ดูหน้าครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ไม่
วิ่งวิ่งเอาด้วย
มันไกลหน้า มันไกลหน้าติดครับมาใส่กูวะ โคตรอนาจใจเลย
คุยโอเคครับผม
โอเคไหมครับโอเคไหม
โคตรโอเค
คอมเมนต์ต่อไป เต้นกลางถนนก้าวเปล่า <laughs> มาสุ่มกันดีกว่านะว่าใครจะได้เต้น เอ้ยมึงช้าไป
ได้แล้ว
อย่าเป่าอ่ะ
เอาเลยเนี่ยเอามึงเลย
ไม่เกี่ยว
มึงเนี่ยมึงเมื่อกี้ว่า
น้องไอ้ได้เต้นกลางถนนไปนะ
เมื่อกี้ว่า
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึง
ตายแล้ว
คอมเมนต์ต่อไปครับ ซื้อถุงยางในเซเว่น <laughs> พี่เสือน้อยอ๋อสัตว์ บอกให้กูซื้อถุงยางไอ้เหี้ย
โอเคครับโอเค
จัดไป
โอเคครับโอเคครับโอเค
MiNiTiger นะกำลังจะมาซื้อถุงยาง ไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวนะ เร็วๆกลัวอะไรวะไปต่อแถวเลย
มึง อยากใกล้
ไปต่อแถวไป ไปต่อแถวไปต่อแถวไปต่อแถว ไม่มันตั้งอยู่ที่แคชเชียร์ เนี่ยผม
ผมมันเล็กพี่ผมมันเล็กพี่ผมมันเล็กพี่
เนี่ย MiNiTiger ครับ ครับ MiNiTiger ครับผม ก็ตามคำขอนะมาซื้อถุงยาง อนามัยฮะ ซื้อตาเร็วๆ อันเสืออะไรเนี่ย เนี่ยผม
อันเล็ก
เนี่ยผมเขากำลังเลือกถุงยางอยู่นะ
อันเนี้ย
เล่นเลยไม่ได้ เร็วๆ
เล็กสุดใช่ไหม
เนี่ยผมกำลังจ่ายเงินครับ โอเคครับ
ก็ ถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมหรือถ้าอยากให้ ผมทำอะไรนะก็เม้นบอกกันได้เลยและอยากให้เพื่อนผมทำอะไรก็เม้นบอกได้ด้วยนะครับผม ขอแบบ อย่าหนักเกินเนาะแบบ soft ๆหน่อยเด็กๆหน่อยนะครับผม แล้วคอมเมนต์ไหนน่าสนใจที่สุดผมก็จะทำนะครับผมขอแบบอย่าหนักเกินเนาะแบบเด็กๆหน่อยก็นะครับผม ส่วน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยเนาะบ๊ายบายพวกเกียน